วันนี้หญิงจะพามาทำต้มแบบรสชาติอูมามิให้ดูกันค่ะ หญิงสวัสดีนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหญิงอยู่สายกินนะคะ แล้วก็กินเก่งมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวช่วยของหญิงนะคะ ทั้งลดสัดส่วนทั้งคุมหิวและผิวกระจ่างใสเลยค่ะ แล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ หญิงจะใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ปั่นๆเตรียมรอไว้เลยค่ะหญิงตั้งหม้อใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยสามเกลอลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมค่ะ เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ ตามด้วยซี่โครงหมูค่ะใส่ลงไปในหม้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำล้างโถปั่นค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะเติมน้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
ให้น้ำระดับเนื้อหมูขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยรสดีก้อนนะคะ หญิงใส่2ก้อนค่ะและปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหน่อไม้ต้มค่ะ
ค่ะ ขาว
ย่าของแฟนต้มหั่นมาให้อย่างดีเลยนะคะ หญิงก็เอาใส่ลงไปค่ะหญิงใส่หม้อแรงดันนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาแค่ 15 นาทีค่ะ ก็จะได้ซี่โครงหมูนะคะ ที่เปื่อยนุ่มกำลังพอดีเลยค่ะจัดการชิมรสดูอีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
เมนูนี้หญิงจะปรุงแค่ซีอิ๊วขาวกับรสดีก้อนเลยค่ะเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เมนูต้มแบบรสชาติอูมามิเอาไว้กินกันแล้วค่ะเตรียมตักเสิร์ฟใส่ชามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้หน่อไม้อ่อนๆหวานๆเลยค่ะย่าของแฟนนะคะ
ค่ะ
ซื้อมาแบบหน่อใหญ่ๆ แล้วก็เลือกแบบอ่อนๆ หั่นต้มให้หญิงเอาไว้ทำกับข้าวค่ะใส่ใบผักชีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
หอมๆเลยค่ะเมนูนี้ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็ตักต้มร้อนๆนะคะ ราดลงไปค่ะความพิเศษความอูมามิของเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
หญิงบอกเลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่กุ้งแห้งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอากุ้งแห้งมาผัดนะคะ อย่าลืมเอากุ้งแห้งแช่น้ำแล้วก็ล้างน้ำให้ดีก่อนด้วยนะคะเวลาเอามาผัดนะคะ
คะ
แล้วใส่น้ำลงไปนะคะ หญิงจะบอกว่าทำให้รสชาติน้ำซุปของเราอูมามิขึ้นเยอะเลยค่ะ บ้านไหนนะคะจะใช้เป็นปลาหมึกแห้งก็ได้นะคะ ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งอร่อยทั้งสองเลยค่ะเมื่อก่อนนะคะไม่เคยคิดที่จะซื้อหม้อแรงดันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่พอได้ใช้นะคะรู้สึกติดใจค่ะ เวลาที่ทำเมนูต้มหรือตุ๋นนานๆนะคะสำหรับเมื่อก่อนนะคะจะไม่ค่อยชอบทำค่ะ แต่เวลาได้ใช้หม้อแรงดันนะคะ เมนูต้มเมนูตุ๋นนะคะ เหมือนเป็นเมนูที่ได้พักเหนื่อย 15 นาทีแค่แป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เมนูต้มเมนูตุ๋นอร่อยๆไว้กินกันแล้วค่ะและไม่ค่อยเปลืองแก๊สบ้านเราด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ดีค่ะวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ